บทที่2ละโมบในการพูดหรือว่าเราพูดมากเกินไปจน แก่นแท้ของความให้ประโยชน์หามิได้นะครับวันนี้เรามาดูหัวข้อความเสียหายที่เกิดจากลิ้นนะครับ ความว่าท่านจงทราบเถอะว่าแท้จริงลิ้นนั้นมีความเสียหายมากมายแต่ทว่าเพียงพอที่ท่านจะนำตัวของท่านออกห่างจากความเสียหายทั้งหมดที่กล่าวมาโดยการปฏิบัติอามานหนึ่งอายะจากอัลกุรอานอันทรงเกียรติคือพระราชดำรัสของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไปนี้ ความว่า ไม่มีความดีใดๆในการพูดซุบซิบอันมากมายของพวกเขานอกจากผู้ที่ใช้ให้บริจาคทานหรือ ใช้ให้ทำความดีหรือใช้ให้ประนีประนอมระหว่าง